อืม
กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
อืม เจริญพรเจริญพร
ไฟแฟลช ไฟแฟลช
ก็จะมาสอบถามความฝันของพระอาจารย์นะครับ
อืม
ว่าอาจารย์ฝันดีว่าไงครับ
อาจารย์ก็ วันนี้ก็ฝันว่า บ้าน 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 คือผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดบุญว่าซั่น เฮ็ดเฮ็ดบุญบ้าน แต่ว่าเพิ่นก็ไปตั้งกองบุญ อยู่ในบ้าน เพื่อผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ผู้ใหญ่นั่นผู้นำนั่นได้มาอยู่ อยู่วัดอยู่
ครับ
อืม มาอยู่วัดก็มีผู้ใหญ่บ้านกับมัคคทายกออกมา ก็เลยมีการคุยกันว่า อัน มี มีญาติโยมหลายบ่อยู่ในบ้าน ผู้ใหญ่บ้านว่า มีอยู่มีอยู่ยี่สิบคนสามสิบคน
อืม
กำลังกองบุญกำลังสิเฮ็ดต้นเงิน น่าสิเป็นบุญประจำปี
อืม
อืมน่าสิเป็นบุญประจำปี เพราะว่า อ่ามีการคือยังสิได้จัดการจัดงานบุญ
ครับ
พอดี เมื่อคืนก็มานิมิตอีกอยู่เกี่ยวกับบุญบ้านคือเก่าเอ้าคือยังสิเฮ็ดดูแท้
อืมเป็นบุญบ้านอีกสองรอบ
อืม
สิเฮ็ดบุญบ้านนี่
ไปอัดคลิปอยู่
ต่อเลยครับอาจารย์
เพิ่นว่า บ้านมีบุญบ้านแต่เมื่อคืนนั่นจำได้แหน่บ่ได้แหน่ เพราะว่าเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนเป็นเป็นวันมื้อนี้เป็นวันพระเนาะวันพระใหญ่
อืม ครับครับ
ก็เลยเป็นจำบ่ได้
ไม่พูด
<coughs> อันนี้ก็
วันวันนี้วันนี้เป็นวันพระพระใหญ่ครับอาจารย์
แม่น
ครับผม
วันพระใหญ่ แต่ว่าก็พูดถึงถ้าสิเว้าเรื่อง อันนี้เนาะก็สิพอ แนะนำแนวทางเรื่องโชคเรื่องลาภนี่ พูดถึงว่า
ครับว่า
อ่าอาจารย์ก็ ก็บ่ได้ บ่ได้ จั่งใดล่ะบ่ได้อั่น เก่งแนวทางนี้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็พอสิแนะนำแนวทางให้ได้อยู่
ครับอันนี้เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางให้
อืมอืม
เอฟ ซี เนาะ
อ่าก็ว่าผู้เพิ่นได้ก็ ถามว่าแต่ที่ผ่านๆมานี่
ครับ
ก็ได้แหน่ บ่ได้แหน่
อืม
ครับ
ก็เอาบ่ได้แหน่ซี้นะ
ครับ
ฝันฝันนี่ญาติโยมเขาตีนี่ก็แม่นอยู่เนาะค่ะออก
อืม
อืม
อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
ครับ
ก็ตรงอยู่
บ่หันก็ได้เนาะ
งวดเบิ่งหนึ่งหั้น ถือ พายผ้าหุง
อืม
ได้เงินสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทนี่แหละ
อืมค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ด
มัน
สอง
สิบสองบาทอืม
ออกเจ็ดสองค่ะปู่
อืมสองร้อยเจ็ดสิบสองบาท
อืม
โอ้บ่ได้แปลยากจัง
อืม
อืม
ถูกกันหมดบ้าน
อืม
อืม
ถ้าคนซื้อเป็นในสองบวกเจ็ดเป็นเก้าเรียกว่าเก้าเจ็ดสอง
ว่าเป็น
เออ
โอ้
เก้าค่ะ
<chuckles>
ถ้าผู้คนฝันเป็นเก้า
ส่วนมาก ของส่วนมากของอาจารย์นี่คันแต่ว่าอาจารย์ใดเนี่ยมันสิเข้าสองโต๊ะ
ใช่ไหม
อืมเน้นล่างเหรอครับอาจารย์
อืม
เน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างล่างนี่จังซี่นะลางเที่ยก็
อืมครับ
สามตัวหน้าเนี่ยไปจังซี่นะ
โอ
อืม้
ครับ
ครับครับ
สามตัวหน้า
อืม
งวดนี้
งวดนี้ได้
ตีจั่งใด
หนึ่งร้อย ร้อยร้อย ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้า
ร้อยห้าบาท
งวดนี้ร้อยห้าบาท
นี่วันพระนี่สิ
อื
อ๋อ
ม ร้อย
ร้อย
เพราะว่า
ห้าบาท
ร้อยห้าบาทเนาะค่ะเนาะความฝันแม่นบ่ค่ะเนาะ
แม่น บ่ อันนี้คือ ปัจจัย ปัจจัยที่โยมมาทำบุญนะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าอาจารย์นี่เคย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 เบิ่งอยู่
เคยได้
เคยได้อันเป็น
แต่
อืม
อันน่ะมัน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 เคยเข้า
อืมครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะ
เข้าเนาะ
ค่ะแต่
เสียดายอยู่มาคิด
ความฝันที่ว่าคนมาทำบุญนี่มีแต่คนบ่ค่ะ
นี่ ผู้ใหญ่บ้านว่าในนิมิตนั้นผู้ใหญ่บ้านว่ามีกำลังมายี่สิบสามสิบคนว่าซั่น
ยี่สิบสามสิบอันนี้ก็เอาไว้นำแน่เนาะ
ว่าตั้ง
อืม
สองศูนย์สามศูนย์เนาะ
ว่าตั้งกองบุญไว้
อืม
ครับ
ไว้ในศาลาในบ้าน
อืม
เอาไว้นำแน่หามายี่สิบสามสิบคนเนาะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
โอ้ค่ะ
เนี่ยเป็นงานบุญใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นสิเป็นงานบุญ
งานบุญ
ความฝัน
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่านิมิตว่าเกี่ยวกับบ้านว่าสิมีงานบุญรึว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญบ้านก็บ่จัก
ครับ
เป็นบ้านเจ้าของนี่บ่ค่ะบ้าน
อืม
แม่นแม่นแม่น
เกิด
บ้านบ้านเลข
บ้าน
เอ้า
ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
บ้านเลขที่ตัวอาจารย์บ้านเลขที่เท่าไหร่ค่ะ
บ่มันหมดบ้านแล้วเดะ มันหมดบ้าน
อืมมา
อ๋อหมด
นะโยม
อืม
โอ้
คือว่าบุญใหญ่จั่งซี้นะ
บ้าน
บุญใหญ่
เป็นบุญใหญ่
อืม
อ๋อบุญใหญ่
โอ้เขาจะมาเฮ็ดอยู่วัดจังซี่เนาะอยู่วัดเป็นบุญ
ว่า คือคือแม่นคือสิมาทอดอยู่วัดน่ะแต่บ้านเลขที่วัดนั่นมันเลขที่สามสิบเจ็ดเนาะ
โอ้
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
บ้านเลขที่วัด
อ้าวบาทนี้ได้ละค่ะบ้านเลข
สำคัญนะสามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ที่วัดสามเจ็ด
อืมอืม อืม
อืม
วงกลมไปโลดเนาะบัดนี้
อืมอืม
อืม
โอ
นั่นแหละนั่นแหละ
้บุญใหญ่
เพราะว่าฝันเกี่ยวสองคืนแล้ว
ตัวสำคัญ อืม
ฝันสองคืนแล้ว
แม่นเกี่ยวเกี่ยวกับสิเฮ็ดงานบุญแต่เมื่อคืนนี้ฝัน
อืมเกี่ยวกับเกี่ยวกับวัดนะครับเนาะ
แม่น
อืมบ้าน
ครับอืม
แม่นแม่นแม่น
เลขที่วัดนี่แหล้ว
อื
อืมอืม
ผมว่า
อืม
ม
คือคือเนาะวงกลมไปโลดค่ะ
ตัวสำคัญตัวสำคัญคือบ้านเลขที่วัดนี่แหละอืม
อืม อืม
ค่ะนี่คือนิมิตของอาจารย์
อืมอืม เออเป็นนิมิต
แม่น
พระธุดงค์สี่ห้าเนาะตามจนเจอ
ของพระอาจารย์พระธุดงค์นะครับเนาะอืม
ตาม
อืม
อ่า
จนเจอ
หาพ่อแล้วเนาะบาทนี้
ตามเจอแล้ววันนี้อ่า
อ่าโหผมตามหานานเลยครับ
อืม เออเออ
อืมครับ
ค่ะ
เราตามหาตั้งนานเลยเนี่ยอืม
เว้ย ได้ยินข่าวจะโดนนะครับ
ยิน
อืม
ยินข่าว
แต่ก็
อืม
อันโดนแล้วอัน
อืมอืม
ครับผม
เลขความฝันอาจารย์นี่แม่นขนาด
อืม
เมื่อนี้ตามจนเจอนะคะพระธุดงค์สี่หานะคะ
อืม
วงกลมไว้นี่ขึ้นเน้นคักเลยสามเจ็ดเพราะว่าเป็นเลขที่วัดเนาะ
อืมอืม อืม
อืม
นิมิตของอาจารย์
แมนแมน
อันนี้ก็คือเอ่อยี่สิบสามสิบนี่ก็คือว่าคนคนที่มาร่วม
คือคนที่มาทำบุญ
อืมจำนวนจำนวนคน
งาน ครับ
จำนวนญาติโยมกำลังมา
ครับ
อืมกำลังมา
กำลังญาติโยมกำลังมากำลังมาคือว่าตั้งเป็นกองไว้ศาลากลางบ้านนี่
อืม ครับครับ
กำลังมามี คนมาทำบุญประมาณ
คน
อ่า
นี้
กำลังมา
ครับก่อนกำลังมา
กำลัง
ยี่สิบสามสิบ
อืม
คน
นี่สิ
ยี่สิบสามสิบ
เอาเลขให้ห้าคิดเนาะค่ะ
อืม
หนึ่งศูนย์ห้านี่เป็น
เนาะเป็นตัวที่เนาะจังมาเป็นตัวตามเนาะค่ะเนาะ
ยอด
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่อ่าพระธุดงค์ที่อ่าพ่อไหวคนเดิมได้ออกตามหานะครับกับเอ่อทีมคณะได้ออกตามหาจนเจอครับเมื่อนี้ได้มาเจอแล้วนะครับเนาะได้มาเจอมาพบแล้วก็เลยอ่าเขามาขอแนวทางกับเพิ่นนะครับเนาะอ่าคือพระธุดงค์สี่หางวดก้อนนี่เขาเต็มเต็มครับได้กันเกือบหมดหมู่บ้านครับ ผู้ได้ตามหาพระธุดงค์แล้วนะครับเนาะอ่าพระธุดงค์มีหลายองค์นะครับเด้อมันมีแต่องค์เดียว อันนี้คือเป็นองค์ใหม่เนาะครับเนาะเป็นผู้ใหม่ผู้เพิ่นมาได้เป็น สี่หางวดที่แล้วนะครับที่ตามหานะครับได้ เข้ามาตามหาเพิ่นจนเจอนะครับอ่าอย่าลืมนะครับไอ้ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เข้าไว้คนเดิมเลยนะครับอ่าคืออันนี้เพิ่นนิมิตฝันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่า อ่านิมิตว่า อ่ายอดผ้าป่าอ่าที่เพิ่นมาถวายได้แค่ร้อยห้าบาทนะครับเด้อ อ่าส่วนอ่า อ่าส่วนยี่สิบสามสิบนี่เพิ่นว่ามีผู้ใหญ่บ้านว่ามีคนสิมาทำบุญอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบคน นะครับเนาะมาทำบุญในวัดนะครับวัดนี่
ใช่อีหลีบ่ค่ะ
เลข เลขที่วัดคือเลขที่สามสิบเจ็ดนะครับตัวสำคัญคือสามสิบเจ็ดนะครับเนาะ กำลังสิ อ่าแห่บุญแห่หยังเข้ามาในวัดนะครับเนาะอันนี้คือเป็นตัวสำคัญนะครับเนาะตัวสำคัญที่วงเล็บไว้นะครับ
บ่ใช่เลย
อ่า ปัดแดดบัดนี้ชาวทีมงานของอ่าพ่อไหวคนเดิมแล้วก็ได้มาตามเจอพระธุดงค์แล้วก็เลยเข้ามากราบนมัสการเพิ่นนะครับเนาะเราก็ขอเพิ่งบุญบารมีนำพระธุดงค์นะครับเนาะเพิ่นก็เลย ให้แนวคิดมาก่อนนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฟันธง เพราะว่ายังบ่ทันได้ฮอดมือไกลมือนะครับว่าต้องรอติดตามพอสวัยคนเดิมหรือพ่อไหวคนเดิมต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับเด้อ อ่าใกล้ๆมือพ่อไหวคนเดิมก็สิเข้ามาหาพระธุดงค์อีกนะครับเนาะว่าเพิ่นสิอ่า อ่าตัวเลขสินิ่งบ่ครับเนาะครับเนาะเอาอันนี้ก็คือเป็นแนวทางซื้อนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่ใดผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไหวคนเดิมนะครับเด้อ
นะคะที่
ก็ ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
ที่หา
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
บ้านนะคะเรามีระนาดนะคะ